เอาละครับผมมาให้กำลัง มาให้กำลังใจผมในการเล่น Xayah ด้วยอาหาอาหาอาหาแต่ละตัวแม่งมีแต่ตัวลวงๆ อาร์ ไอ พี Xayah ดูชื่อฟิสกับลักสิจอโอชาเพลงนี้ขึ้นเลยครับเราจะทำตามสัญญาโอ้ช่องกูจะโดนปิดไหมนะคล่องพร้อมใจพร้อมลุยจริง Xayah ก็เป็นตัว ADC ที่แปลกนะ ADC ปกติมันจะมีแบบอุปกรณ์ในการยิงใช่ไหมอันนี้แบบปลาขนนะดูดิ ปลาขน เรฟก็มีปืนเอสเรียลก็มี มีถุงมือการเล่น ADC ที่ดีนั้นไม่ได้ยากอะไรเลยครับแม่งยากตรง last last minion นี่แหละ เฮ้ยล็อกขาโดนคุณอืมอืมเกือบตายแล้วไซล่า อ้าวไซล่าโดนตายครับแบบนี้เรียบร้อยแต่ไซล่า แลกกันไปว่ะคุณ เอ้ยตายกันแล้วตายกันแล้วตายกันแล้วอืมเรียบร้อยมานี่เอสเลียว ผมฮิวไม่ทันว่ะผมฮิวไม่ทันว่ะชิบหาย mana หมด เออ mana หมดแล้วเนี่ย เออ มีแฟตแต่กูไม่ได้ใช้ double kill เฉยไซล่าหัวร้อนใส่ผมแล้วบอกว่าหิวช้าจังแต่ก็หิวช้าจริงนะซาร่านี่ใช่ยาที่เป็นเม็ดๆปะอันนั้นมันพาราบอกแล้วว่ายิ่งฟาร์มเสียผมยิ่งต่างครับแม่ง last minion ไม่ได้ทักตัวเลนอื่นนี่เป็นยังไงบ้างครับบนศูนย์หนึ่งป่าศูนย์หนึ่งกลางศูนย์สอง <gasps> สุดยอดโอ้ยคุณผมได้สัมผัสป้อมแล้วว่าซาร่านี่เล่นต่อแล้วกันนะซาร่านี่ใช่ mentor ในรายการ The Face ปะอันนั้นมันม้าชา
โรคจิตนะ มากค่ะ
เซตสี่สองว่าคุณผมมีลางสังหรณ์ว่ากลางมันจะพังแล้วเซตก็จะลงมาฆ่าเลนล่างนั่นแหละโอ้ก็ไปฆ่าเลนบนว่ะรอดไหมเนี่ยไม่น่าครับ ไม่น่ารอด เรียบร้อย อืม นี่ไงแฟดไปยิงแปะเดียว ได้เบย โอ้ two shot เอ้ยกดเอาตีไม่ทัน what the fuck เอเซียว ฆ่ามันเพื่อนเพื่อนทุกอย่างที่นายโอเคเอซิกูไม่ได้ด้วยเอาตีไม่ทันนะคุณเอาตีมันหลบได้ทุกอย่างแต่ว่าก็ไม่ทันให้คนถนัดป่ามาเล่น เอ ดี กันอย่างเงี้ยแหละเนาะก็ไม่มีใคร request ปะเล่นต่อเลยว่ะ Xayah นี่ใช่ตัวละคร support ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกลางโดนอันนั้นมันครามาครามานี่ใช่โค้ช เอส เค ที ปะอันนั้นมันโคม่า โอ้ เจ็ดสองมาแล้วคุณ รักบอกร้อยยี่สิบเพื่อนโอ้โห โคตรตัดพ้อในอารมณ์ เอสเรียมจะฮึกเหิมมาแล้ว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 อืมตายไป ผมเป็นเลนล่างตัวน้อยๆจะเอาอะไรไปแบกโดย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  โดยเฉพาะเซตนี่เอาตินี่ไม่มีอะไรล้างได้เฮ้ยเอาติผมล้างได้ผมเตรียมมาอีกเว้ย Xayah นี่ใช่เชื้อแบคทีเรียปะ อันนั้นมันอามีบ้า แม่งเอ้ยคุยคนเดียวนี่บางทีก็เหงานะเฮ้ย อืมล็อกโดนผมว่าสินเฉานี่ไม่น่ารอดบอกเลย อืม ได้คิว Xayah นี่ใช่ที่ยับเยินปะ อันนั้นนะคาบ้าน ว่าใกล้แล้วล่ะคาบ้านเนี่ยคาบ้านเนี่ยใกล้แล้วล่ะคาบ้านเนี่ยใกล้แล้วล่ะคาบ้านเนี่ยใกล้แล้วล่ะหืมยังไง แฟดเข้ามายิงหืมมาดิมาดิมาดิเอาตีว่ะคุณปั๊บปั๊บปั๊บ ยิงงี้ยิงงี้กดเตะปึ๊บปั๊บ เอาเรื่องอยู่ กับตาย ลักสองห้ารีเวนศูนย์หกโอ้ กดไว นี่ยังไงไงเซตเดดขมาคโตไฟนอลสปาร์กมาไหนวะเฮ้ย เฮ้ยล็อกโดนมาขวาลัดได้ไหมปุ๊บปั๊บอืม เอ้ยโอ้ได้ว่ะโอ้ต้องลุมเจ็ดแปดคนเนี่ยรีเวนบอกตีใจแตกแล้วดีใจฝุดๆเอออันนี้เกมเพื่อสุขภาพสินะเฮ้ยผมเตรียมมาอีกไว้ Xayah นะจริงผมเตรียมมาเยอะมากเลย Xayah นี่ใช่ตัวละครใน Overwatch ป่ะอันนั้นมันซาเรีย Xayah นี่ใช่ตัวละคร Overwatch ที่บินได้ป่ะอันนั้นมัน ฟาร่าเอ้ยยังได้อยู่ มาแล้วผมเป็น jungle นี่แหละคุณ ผมเป็น jungle นี่แหละคุณนี่งัดช็อตด้วยบอกเลย พอแล้ว เฮ้ยไปไหนวะตามไม่ทัน เฮ้ยตามไม่ทัน ยิงแล้วช็อตเออเอ้ยไม่ได้ว่ะโหถ้าได้นี่มันจะเป็นอะไรที่สุดยอด peak เอ้ยเซตอือหือ อือหือบอกเลย double kill หรือเปล่า ยังไง อือสระเบิดกระโดดทับปั๊บยังไงเอ้ยโอ้ต้องกดเหรียญโชว์แล้วฟิตมีเหรียญเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดยอมกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเมื่อกี้เก็บเอทได้นะคุณเดี๋ยวก่อน What ยังมีมุกอีกเป็นกระบุงใจเย็นๆเพื่อนผมว่าผมต้องเล่นก่อนที่เขาจะกดยอมแพ้ครับ Xayah นี่เดี๋ยวนึกก่อน Xayah นี่ใช่นมปะอันนั้นมันดีหน้ากาบ้าโอ้โหเอาภาพมาใส่กี่อันแล้วเริ่มขี้เกียจแล้วใช่ไหม เฮ้ยเอาเข้าแล้วคุณยังไม่มีผมเลยนะ ชิบหายความแตกนี่ อะไรกันเนี่ยโอ้โห กลับดิ เอสเลียว โอ้ ไงวะเนี่ยไม่กล้าไปว่ะ ฟิตยังคงดึกยักยักอยู่เอ๊ะ เซตสิบสามสี่เราจะลองเขาสักตั้งไหมผมว่าอย่าดีกว่า โอ้โหยังไงเนี่ยมันก็ warp กลับไปที่อีกไปแล้วว่ะ อืออือยังไง warp กลับไปนู่นแล้วนะรอดด้วย ใครไลน์มาแป๊บปิดก่อนจริงๆเซตต้องต้องเอาตีตัว เอ ดี เพื่อเก็บ stack เอ ดี ไม่เหรอนี่แบบเอาตีเซลักที่เดียวตายผมว่าผมเริ่มหมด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  ลิ้นเปลี้ยเป็นโรคด้วยนะเราหมดมุกกับ Xayah แล้วล่ะเฮ้ยอย่างน้อยผมก็ ซี เอส น้อยกว่า เอส ซี นิดเดียวเป็นที่น่าภาคภูมิใจครับกับการเล่น ADC ไม่เป็น อืม final ยังไงเซตเซตเซต อืมผมคิวเซตว่ะ ผมคิวเซต ผมคิวเซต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 ดึงฉมวกกลับมา double kill กด heal กด heal แฟดเข้าไปยิง triple kill ทีเดียว เฮ้ย มึงลาดกูฟิต what the fuck what the fuck this thing ฟิต ฟิตเอาตีไปแล้ว last shot ไม่โดนใครเลย เอาเรื่องมา NaKaMa ยี่สิบห้าทีแล้วรักผมยังไม่ได้สัญญาเลยคุณ ทีมต้องรอผมบอกเลย มาแล้วเพื่อน อีกสองร้อยกว่าทองผมจะได้ Infinity Edge ห้าสิบสามทอง ก็ได้ Infinity Edge เอ้ยเพื่อน เอาบวกแล้วเหรอชิบหายซาร่าเขาตายไปแล้วครับ ไม่เป็นไร เราไปเอาไอแป๊บ อ้าว นี่ไงรัก เสียล็อกไปมันเอาตีเข้าเลยว่ารักไม่น่ารอดครับ ระเบิดตู้มหาย เซตบอกว่าตราบใดที่รักยังไม่มีสัญญาผมก็จะเอาแต่รัก <laughs> ว่า Xayah นี่มันเป็นตัวดันเลนชั้นดีเลยนะ คล้ายๆจิงเงี้ยแต่จิงจะดูปลอดภัยกว่า จริงทีมเขาควรเอาบาลอนนะ ดีเหมือนกันครับ เล่นงี้ผมชอบเผื่อชนะ หมายถึงทีมผมนะ เป็น เอ ดี นี่ต้องเดินอ้อมบ้านงี้นะ อย่าไปเดินแบบเดินทะลุแถวนี้ไม่ดีไม่ดี เฮ้ย อะไรของเขาวะน่ะ What What the fuck this thing เฮ้ย มันมาแค่คุณ เอ้ย มันมาแค่คุณ มานี่ อืม ห้าวดีนัก เซตตีใส่ไซล่ามั้งไง ไซล่ากดซอนย่าใส่หน้าไปดิ เดี๋ยวนะไซล่า support นี่ได้ซอนย่าก่อนอีกนะ เลิกได้ซอนย่าแล้วว่ะคุณ ผมว่าตัวที่มันเอาตีต้องเป็นผมเลยแต่ผมมีเอาตีกันไง ยากอยู่เพื่อน เนี่ยถ้าเขาไม่เอาบาลอนเขาก็ดันไม่ขึ้นครับบอกเลย เฮ้ย ผมนึกออกอย่างละ Xayah นี่ใช่แม่ซูเปอร์แมนปะอันนั้นมันมาท่าเอ้ย เอาเรื่อง จริงๆ อันนี้ก็ได้นะ Xayah นี่ใช่แม่แบทแมนปะชื่อมันเดียวกันไง ตายดีครับแบบนี้ซอนย่าถ่วงเวลา เออ เอาหมอรีเว่นหนี โอ้ชิบหาย โอ้เกือบตาย โอ้ย ขอพื้นที่ยิงหน่อยคุณ อืม โอ้ มันกันได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันต้องกดตอนระเบิดวะ อืม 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 What เอ้ยรีเว่นโอ้เกือบได้แล้วมัน spark ไปไหนวะน่ะแม่งแอคชิปหนี น่าจะจบแล้วล่ะ เฮ้ยท่านแบบวอเตอร์โดน แต่เลเวลอะไรวะน่าสิบห้ากับสิบหกผมว่าหนึ่งหนึ่งนี่สินเฉากินนะบอกเลย ดูดูดูการแทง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 ยังไงพยายามจุกไปจุกมาแต่นี้นั่นที่ก็มีแฟนการแฟตตามครับรักพยายามไล่อยู่ครับปาโซโลไปกับไม่โดนปาโลกับไม่ไม่โดนใครครับพิดอ่า double kill นะแบบนี้ เฮ้ย ใช่ไหมมันต้องกดตอนระเบิดใช่ไหมเหมือนตอนผมไปกดเอาตีก่อนผมนึกว่าตัวเองไม่โดนเอาตีขอความเห็นใจด้วยครับเล่นไม่เป็นครับผมนี่ กูตายตัวเดียวนี่จบเกมเลยสินะ ลุงคิงก็บอกได้กดนี้ นักเคลียร์ wave เป็นตำนานมาแล้ว หืม หืมนักเคลียร์ wave เป็นตำนาน โอ้โหแม่งเอ้ย ดูช็อตดิอือหือกูตายดิแบบนี้ ไม่มีพื้นที่ให้ยิงเลยนะโอ้ the แบกครับไซร่าฆ่าได้สองคนเนี่ยแบบนี้ double kill <laughs> รักมีสัญญาป่ะเนี่ยกูดาวมาหรือยังอ๋อยาวครับส่งเวลาครับเซตหนีไปนู่นแล้วครับ ตายตายตายยูดีเขาชื่อแคนอะไรกันนะพวกเนี้ยนั่นน่ะ จอโอชาเนี่ยอย่าลืมนะครับนี่นี่จำไว้จอโอชา เอาเพลงมา เราจะทำตามสัญ พอไหมอะซาร่านี่ใช่ mentor ในรายการ The Face ป่ะอันนั้นมันมาชา Xayah นี่ใช่ตัวละคร support ป่ะอันนั้นมันพรามาพรามานี่ใช่โค้ช เอส เค ที ป่ะอันนั้นมันโคม่า Xayah นี่ใช่นมป่ะอันนั้นมันดีน่ากาบ้าโอ้โหเอาภาพมาใส่กี่อันแล้วเริ่มขี้เกียจแล้วใช่ไหม